ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมก็มาสานต่อเรื่องพันธนาการเงือกตอนที่ 13-15 ให้แล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ และผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพร้อมรับชมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เวลาการสอบผ่านมาครึ่งทางแล้ว ผู้เข้าสอบที่ยังมีชีวิตรอดพยายามได้ดีมาก เชิญพักผ่อนให้เต็มที่ ขณะนี้ถึงเวลาจัดลำดับคะแนนเรียงทาย โรงแรมผู้เข้าสอบ ต้องขอบคุณทีมล่าผีที่ทำให้คะแนนของพวกเราไม่เด่นเกินไป สไนเปอร์ลูกหมาทีมลมหวีดวิวก็ยังไม่ตาย ต้องระวังหน่อยแล้ว ฉันประเมินเขาต่ำไป คุณผู้ชายได้จองไว้ไหมคะ ไม่ครับ ตอนนี้พวกเรามีห้องว่างเหลืออยู่สองห้อง พวกคุณสามารถแบ่งกันเองได้ พวกนายสามคนไปนอนอยู่ห้องเดียวกัน ห้องเล็กขนาดนี้ ฉันไม่อยากเบียดสามคน นายไปถามอีกทีซิว่ายังมีห้องเหลือไหม จ่ายค่าห้อง5 เท่า ให้พวกเขาไปหาห้องเอาเอง ไล่คนในห้องออกไปซะ พ่อคุณหยุดเลยนะ ที่ห่างไกลแบบนี้พกของมีค่าติดตัวมันอันตรายนะ พรุ่งนี้ ตี 4ไว้เจอกัน เข้าใจแล้ว เฮ้ย เอาน่าเอาน่า ทนสักนิดเถอะ นายไปนอนด้านบนนะ ไม้ดูไม่แข็งแรง ไม่ งั้นนายนอนชั้นล่าง ฉันไปนอนชั้นบนเอง นาย ไปนอน อย่าขยับ นายตัวร้อน ฉันเจ็บ เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงหลานป๋อพูดชัดขนาดนี้ ทั้งเยือกเย็น ทั้งยังเสียงเป็นผู้ใหญ่กว่าที่ฉันนอนคิดมานับร้อยนับพันคืน อย่ามาใกล้ขนาดนี้สิ ที่นี่ไม่มียาระงับ ถ้าเผลอทำอะไรนายขึ้นมาล่ะ ไม่กลัวรึไง นั่นสินะ นอกจากฉันแล้ว นายยังผ่านมือมาหลายคนในตู้สังเกตการณ์นั่นด้วย หลานป๋อล่ะ ตอนนั้นฉันยังไม่รู้กฎการผสมพันธุ์ของร่างทดลอง กระทั่งวันที่การฝึกฝนเสร็จสิ้น พอกลับไปที่นั่น หลานป๋อก็ไม่อยู่แล้ว การจับคู่ล้มเหลว โอเมก้าเงือกถูกส่งไปยังตู้ผสมพันธุ์อื่น อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็มีโอเมก้าตัวใหม่มาให้นายแล้ว เดิมทีการผสมพันธุ์ร่างทดลองเจนใหม่โอเมก้าจะถูกใช้ร่วมกัน เนื่องจากมีทรัพยากรที่เหมาะสมน้อย ร่างทดลองโอเมก้าหนึ่งตัวจะถูกส่งต่อไปยังตู้ผสมพันธุ์อื่นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะผสมพันธุ์ล้มเหลวหรือไม่ก็ตาม แต่นายยังอยู่ในช่วงฝึกฝนนะ บอบบางขนาดนี้ แค่ฉันทำอะไรนิดหน่อย แล้ววันถัดมามีไข่มุกกองเต็มเตียงคนอื่น ทำยังไงกับนายบ้างล่ะ ถ้าฉันรู้ว่านายจะกลายเป็นแบบนั้น ตอนนั้นฉันคงไม่ใจดีแบบนั้น เป็นไงล่ะ อัลฟ่าต่อจากฉัน รุนแรงมั้ยล่ะ ไหนดูซิ เฮ้ย รุนแรงจังนะ คิดจะจับฉันกดรึไง ช่วยฉันถอดที ตรงนี้เมื่อกี้เป็นแค่รอยเย็บเล็ก ๆ ตอนนี้ทั้งบวมทั้งแดง ไม่ใช่แผลใหม่ แต่ไม่ได้รับการรักษาดูแลจนทำให้อักเสบแบบนี้ นี่เขาผ่านอะไรมาบ้างกันแน่นะ โดนทำแบบนั้นไปกี่ครั้งเนี่ย อ๊ะ มะ ไม่ ไม่ สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ คิดจะฆ่าฉันแล้วหนีออกมา คิดไม่ถึงล่ะสิ ไม่คิดสินะ นายทำตัวดี ๆ อยู่กับฉันนี่ นายคิดว่าฉันพานายหนีไปไม่ได้เหรอ ทำถึงขั้นนั้นดีใจมั้ยล่ะ คงจะดีกว่าถ้าฉันเป็นคนทำ โมโห ลูกบอลปริศนา หืม เขาร้องไห้เหรอ ในห้องทดลอง ครั้งแรกที่ฉันพบเขาคือบนเตียงในห้องทดลอง เขาก็ร้องไห้อยู่เหมือนกัน เป็นโอเมก้าที่สวยมากใช่มั้ยล่ะ นายก็รู้ว่ามันจะไม่รู้สึกเจ็บหลังจากได้ยาสลบปลอบเขาด้วยล่ะ อืม เขากังวลมากจนเล็บแทบจะจิกทะลุเตียง วิสัญญีแพทย์เลยให้ฉันปลอบเขาเพื่อลดความเจ็บปวด ฉันว่ากำแพงที่เขาสร้างคงจะหนามาก และที่เขาคลั่งขึ้นมาก็คงเป็นเพราะโดนจู่โจมอย่างกะทันหัน เลยเตรียมการป้องกันไว้อย่างดี แต่เขากลับเป็นฝ่ายยื่นมือมาก่อน ท่าทางที่ระแวดระวังในช่วงเวลาได้ใกล้ชิดกันแบบนี้ แต่พอจะได้สัมผัสกัน เขากลับดึงมือกลับทันที ใช้ฟันกัดง่ามนิ้ว พวกเราจับมือกันและกันใกล้ชิดมากขึ้น มือเขาเย็น แต่ไม่ถึงกับเย็นยะเยือก ราวกับสายลมที่พัดมาในยามเช้า ฉันคิดว่าฉันหลงรักเขาในตอนนั้น เฮ้ย ความผิดนายนะ ทำไมนายถึงโกรธล่ะ ปล่อยฟีโรโมน แผลของเขาแย่ขนาดไหน ฉันรู้สึกผิดที่พามาที่นี่เลย น่าจะเชื่อที่ประธานบอกว่าให้ส่งตัวให้สมาพันธ์โอเมก้า พวกเขาสามารถรักษาและตรวจสอบได้ครอบคลุมกว่า เขาดูดีขนาดนี้คงไม่มีอัลฟ่าคนไหนไม่อยากเข้ามาในตู้ผสมพันธุ์ของเขา ไม่สิ ถ้าเป็นพวกอัลฟ่าคงไม่คิดที่จะหยุดผสมพันธุ์เขาแน่ พอออกไปแล้ว นายยังจะหนีอีกไหม ฉันจะเลี้ยงนายไว้ในห้องใต้ดิน จะอยู่กับนายทุกวัน จะป้อนข้าวนาย แบบนี้จะได้ไม่มีใครรู้เรื่องนาย แล้วก็แย่งนายไปจากฉัน ได้หรือเปล่า ตีสี่ ความรู้สึกเหมือนพ่อแม่ที่ตีก้นลูก แล้วมาเห็นรอยมือบนก้นเขาตอนนอน รู้สึกซับซ้อน ไม่ได้เจอกัน3 ปี ความเยาว์ที่เคยมีก่อนหน้านี้หายไปเกือบหมด คงเพราะแต่ตากแดดตากลมทำภารกิจผิวเลยคล้ำขึ้นสองเบอร์ ไม่ขาวเนียนราวกับหิมะเหมือนตอนอยู่ในตู้ผสมพันธุ์นั้นแล้ว แต่ยังหล่ออยู่ดี แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน แต่ไปซึมซับนิสัยแย่ๆมามากไปหน่อย สูบบุหรี่อ่อยสาวขี้เหวี่ยงไบโพล่า คิดไม่ถึงเลยว่าสิงโตขาวนุ่มนิ่มที่พึ่งฟีโรโมนตัวเองจนโตตัวนั้น จะกัดตัวเองเข้าไปได้ พี่ชู เลอะเทอะกับการออกเสียง หรือว่าแบบนี้ง่ายกว่า เสี่ยวไป๋ ร้อน อะไรเนี่ย ยังโกรธอยู่เหรอ โกรธจนถึงตอนนี้เชียว เจ็บนะโว้ย ไม่อยากฟัง นอนปล่อยฟีโรโมนให้ปอบนายทั้งคืนจนตัวแห้งแล้วก็แล้ว พอนายตื่นก็เตะฉันเลยเหรอ ไม่ยุติธรรม ฟังไม่ออกถือว่าด่า ปรี๊ด ฉันแนะนำว่าอย่ามาล้อเล่นกับความอดทนของฉัน